กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับ ทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มานะฮะวันนี้ก็มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ <laughs> นานๆเจอกันอีกทีนะครับ รถช่วงนี้ก็ เริ่มไม่มีแล้วนะครับรถบัสนะ รถบัสก็หายากแล้วครับช่วงนี้นะไม่มีนะครับเป็นช่วงๆนะครับช่วงนี้ก็มีแต่10ล้อครับ นี่อันนี้เข้ามาใหม่10ล้อคันนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับโอ้โห ดุดันเหลือเกินคันนี้ใหญ่ๆนะ นี่ คิดว่ารุ่นไหนครับ เป็นรถถังน้ำครับ น่าจะเป็นถังน้ำวีนัสนะ ตัวนี้เป็นรถดัมด้วยครับ ดูทรงก่อนครับ นี่กระบะดำข้างๆนี่ยังดูยืนทรงสวยอยู่นะครับนี่ครับ นี่ ถังน้ำก็ ใหญ่นะฮะเต็มเลย เต็มกระบะเลยแต่มันบุ้มหน่อยครับ มาดูหน้าดิ มาดูหน้าโฉมหน้าก่อน เป็นตัวไหน อ๋อเป็นตัว JCM ครับ แต่ JCM ทำไมมันเป็น หน้าตาเหมือน rocky อย่างไร <laughs> น่าจะแปลงมาครับน่าจะแปลงกระจังนะหรือว่ามันเป็นรุ่นนี้นะครับ เม้นมาทีครับปกติ JCM จะเป็นหน้าตากลมนะฮะเป็นตากลมแต่อันนี้เป็นตา เหลี่ยมแล้วก็กระจังก็ไม่ใช่นะ แต่คล้ายๆหน้าเหมือนล็อกนะครับนี่ ของแปลกครับ นะฮะนานๆมาทีลักษณะแบบนี้ มาดูกันครับทีนี้นะว่าสเปคจะเป็นอย่างไร หรือว่ามันเป็นรุ่นนี้หรือเปล่านะครับไฟ หน้าก็เป็นเหมือน ของร็อกเลยหรือว่ามันเป็นรุ่นนี้ของเลย ของ JCM เลย นะครับ นี่ ดุดุดันดัน แต่ รถนี่ มาดูก่อนครับว่า พวกเครื่องยนต์นะครับ เหมือนของ ร็อกเลยนะฮะ เหมือนของ rocky เลยนะครับ ชุดใหญ่ครับตัวนี้ ดำด้วยนะครับ ขอแบตไปแล้วเมื่อกี้นี่โอ้เสียดายยังเลยเอาแบตไปใส่รถเกรดเดอร์ครับเพราะว่ารถเกรดเดอร์เขาจะ มีลูกค้ามาเอาครับ มาเดี๋ยวมาดูครับทีนี้นะรถมียกหัวได้ครับตัวนี้ เอกสารนี้ไม่แน่ใจเพราะรถเข้ามาใหม่นะครับต้องถามช่องมาวินครับต้องไปดูช่องมาวิน ว่ารถมีเอกสารไหม นะฮะ โอ้ตัวนี้เป็นช่วงล่าง JCM น่าจะเป็นเดิมๆเลยครับ แต่เครื่องยนต์ เป็น 6BG นะครับ เครื่องนี่แห้งเลยเครื่อง 6BG ปั๊มลมด้วยนะฮะดูลักษณะไดชาร์จแล้วมันไม่มีตูดนะครับ นะ โอ้คัสซีก็ยัง พอได้อยู่นะ มีรังเครื่องมือให้ด้วย กล่องรังเครื่องมือ อันนี้ถังไฮดรอลิก โอ้โหสายแบกครับไม้นี่ผุหมดแล้ว กระบะดำก็ยัง ได้อยู่นะ ใหญ่ๆครับสองเพลาจัมโบ้ นะสองเพลาจัมโบ้เลย นะฮะใหญ่ๆเลยโบกี้มัน ดูมันกินฮะเวลามันเลี้ยวมันอะไร มันกินกระซีครับนะฮะ ตรงสนิม กระบะดำยังดีอยู่ แต่ อันนี้น่าจะ หนักอยู่นะครับนี่ เสริมเหล็กรางมา พื้นมัน กระบะยังดีอยู่ครับไม่ผุนะ สองเพลาครับตัวนี้ถอยตำ ต่อไม้ปะเนี่ย บุ่มครับ คัสซีก็เสริมมานะครับคัสซีตัวนี้จะเล็กหน่อยนะ ฮะเสริมบนเสริมล่างเลย ก็เลยดูดันหน่อย ก็ใหญ่อยู่ครับใหญ่เสริมคัสซีอย่างดีเลย โอ้เขาทำมาอย่างดีเลยนะ เสริมคัสซีมา ซับหน้าซับหลังเลย ถังน้ำมันทำเอาโอ้โห นี่ทนเลยแต่ทำออกมาได้สวยมากเลยครับนี่ ทำมาแบบไม่เป็นเหลี่ยมโค้งๆเหมือนถังโรงงานเลย ถังตีนเป็ดหน้าหนาเลย ผูยาก <laughs> ลักษณะนี้ นี่ใส่คออย่างดีเลยนะครับ เป็นลมกระเทยครับตัวนี้ ลมกระเทย มีโลด้วยครับ ตัวนี้น่าจะ3หรือ4น่าจะ3ไม่3ก็4ครับนะครับ พอโบกี้ ชุดปั่นดำ โอ้ เกียร์เป็นของ195ด้วยครับ6เกียร์ เกียร์เป็นของ195ด้วย กองไส้เดียวมั้งเนี่ย เฮ้ย สองไส้ปะเนี่ย เพราะว่าคนถามหากันเยอะเลยนะครับกองสองไส้เนี่ยตอนนี้ไม่มีเลยนะ นี่นะตัวนี้นะ นี่มีที่เหยียบด้วยครับ มีที่เหยียบขึ้นด้วยหัวมันสูง 6 bg2 กองเดี่ยวครับ175ตัวนี้ไม่ใช่เสื้อส้มนะครับโชคหน้ายังใหม่ๆเลย ไรพาวเวอร์ครับเต็ม เลยตัวนี้ตัวท็อปเลย ท็อป ถ้าเบรกทิฟฟี่ก็น่าจะท็อปแล้วครับมี เกียร์195มีโล2เพลารถดำ ภายใน นะฮะภายในก็ เสียดายไม่ได้ มี แบตเตอรี่ ว่าจะสตาร์ทดูเครื่องนะครับอ่ะเดี๋ยวไปติดตามทางช่องมาวินแล้วกันครับนะว่า เครื่องยนต์เป็นยังไงคลิปนี้ก็ รีวิวให้พอคร่าวๆครับ ตอนนี้รถก็ ห่างๆนี่ นานครับไม่ค่อยมีเข้ามาเท่าไหร่ โอ้โห ให้เด็กๆไปเอามา <laughs> ดูมัดนะครับ อันตรายเหลือเกิน ไฮพาวเวอร์ครับ ของแปลกครับของแปลกบัวขาวฟอ นี่ฮะ คือมันก็หลังหัวยาวนะครับมันก็คล้ายๆกับหัวยาวแหละนะฮะ JCM แต่ตุ๊กตาข้างหลังเนี่ยเป็นของหัวยาวนะครับใส่ด้วยกันได้แต่ข้างหน้าจะไม่เหมือนนะครับนี่ข้างหน้ามันจะเป็น ลักษณะนี้ครับ แต่เครื่องยนต์เนี่ยก็โอเคอยู่ นะไม่เยิ้ม ตัวนี้ก็ น่าจะแยกนะครับ ใครอยากได้หรือว่าจะเอาไปเป็นคันนะครับ รถขับได้นะ ตัวนี้รถขับได้ครับ ถังน้ำก็ ใหญ่ แต่ผมดูแล้วลักษณะน่าจะเป็นรถจอดไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ดู แบบ ไม่มีเครื่องปั่นเครื่องอะไรเลย ว้าย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับรักษาสุขภาพ ด้วยครับ FC ทุกท่านนะครับ เนี่ยมันบุบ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 หน่อยครับ น่าจะหนาเอาเรื่องอยู่นะ ถังน่าจะหนาเอาเรื่องอยู่ ฝาท้ายก็มีนะ ฝาท้ายก็มีให้ครับ นี่ฮะทรงสวยๆเลยรถดำ มาใครหาอยู่ฮะรถดำ10 ล้อหัวยะJCM นะครับเครื่องยนต์ Rocky 175 เกียร์ 195 low inter นะฮะรถดำ2เพลาจัมโบ้ ของไร power ก็ตัวนี้ก็น่าจะ top นะครับ top แต่ รถก็รุ่นเก่าๆหน่อยนะฮะ เนี่ยดูทรงแล้วก็ยังโอเคอยู่ นะฮะ ไปครับผมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับใครจะขายรถก็ลองติดต่อส่งรายส่งรูปรถส่งเครื่องยนต์นะครับมาให้ดูนะครับ เหมือนราคานะครับว่าซื้อได้เท่าไหร่พื้นที่ไกลไหมถ้าไกลก็ค่าใช้จ่ายมันเยอะนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขาย คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ